สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำเพลงแดนซ์นะครับ ขั้นแรกเข้าโปรแกรม ดี เจ นะครับ รอแป๊บนึงครับ อ่ะเนี้ย แล้วเราก็หาเพลงที่เราจะทำเพลงแดนซ์มาใส่ครับ อ่าเนี้ย เพลงเก็บอยู่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละ ผมว่าเอาเพลงนี้ครับเพลงที่ เพลงอะไรวะ อ่านไม่ออกนะช่างมัน แล้วก็มาที่ เอส เอ็ม พี Clan นะ ตรงเนี้ย แล้วมันจะได้อย่างเนี้ย ตรงนี้ก็คือที่ใส่ซาวครับ อ่ะ วิธีลงก็ง่ายๆครับ กดมาที่ตรงนี้อ่ะ ซาวอยู่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นละ อ่า ผมส่วนผมจะเอาซาวตรงนี้ฮะ แต่ที่ใช้จริงๆผมจะใช้ตัว ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ฮะ แต่พวกนี้ผมทดลองดูเฉยๆฮะ อ่า ก็เกิดแบบเราคลิกมามันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คือเล่นแบบครั้งเดียวจบไปเลยอะดูนะฮะ ส่วนไอ้ตรงนี้ก็คือจะเล่นแบบ อะไรเล่นแบบ ซ้ำกันนะครับ ดูนะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้ก็คือ ไม่ให้ไอ้ทำให้ส่วนปลายมันหายไปครับ ดนตรีตรงปลายครับ อ่า เห็นไหมฮะ ส่วนตรงนี้ก็ปรับให้มันกลับมาคืนนะ หายไหมฮะ แล้วตอนนี้เราก็มาเข้าสู่การทำเพลงแดนซ์เลยฮะ แล้วเราก็ ทำการปรับเบสฮะ อ่า ว่าเบสถ้าเกิดเราไม่ปรับมันเสียงเบสมันจะกลบเสียง ซาวแดนซ์ฮะ อ่า ผมจะใช้ซาวเนี้ยแหละฮะ อ่า เริ่มเลยฮะ อ่า ส่วนของผมจะเอาเสียง เสียงซาวแดนซ์ขึ้นประมาณนี้แหละครับ เนี่ย ประมาณเนี้ย อ่า อ่า เห็นไหมฮะ มีเสียงเสริมด้วย อ่า นะครับ การทำเพลงแดนซ์นะ ไม่ยากครับ ดีตอนนั้นมีคน บอกว่าผมเอาเพลงคนอื่นมาใส่ฮะ บอกว่าผมไม่ได้ทำเองนะ ผมก็ จะเอาคลิปนี้ไปให้มันดูนะฮะ อ่ากด slow ครับ คอยกด slow ฮะ เราต้องจับจังหวะเพลงด้วยฮะ ไม่ใช่ slow แม่งมั่วฮะ เดี๋ยวมันไม่เข้า หาดูฮะ อ่า เห็นไหมฮะ อ่า เลิกกด slow อ่า slow อีกทีฮะ ส่วนใครอยากได้โปรแกรมดีเจนี้ก็ ติดต่อเพื่อนผมนะ ซาวก็ติดต่อฮะ ซาวติดต่อเพื่อนผมนะฮะ ส่วนโปรแกรมนี้ผมก็ ไม่ได้โหลดเองฮะ เพื่อนผมมันโหลดให้ ซาวมันก็โหลดให้หมดอะ เดี๋ยวผมให้เฟซ ผมทั้งสองคนไว้ด้านล่างฮะ ไอ้โปรแกรมนี้กับซาวนี้เพื่อนผมมันทำให้นะ ชื่อเด่นนะ คนที่ชื่อเด่น เดี๋ยวผมจะเอาเฟซผมกับเฟซเขาไว้ด้านล่างฮะ ส่วนผมชื่อนันฮะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งฮะ ดีเพิ่งมือหัดเล่น เห็นไหมฮะ มันก็ไม่ยากครับวิธีทำเพลงแดนซ์ พอดี ไม่มีอะไรทำครับ เกมก็เล่นไม่ได้ ก็เลยจะมาทำเป็นคลิปแก้เครียดเนี่ยนะฮะ ให้คนเขาดูกัน เผื่อใครที่มีโปรแกรมนี้แล้วก็ใช้ไม่เป็น ผมจะได้สอนใช้ทีเดียวนะฮะ อ่า เห็นไหม เสร็จแล้วฮะ ก็ปิดซาวไปเลย อ่า เนี่ยมันไม่ยากครับวิธีทำเนี่ยฮะ ง่ายจะตายครับ อ่า แต่โปรแกรมนี้มันก็ดีกับทุกอย่างฮะ แต่ไม่ดีอยู่อย่างเดียวฮะ ฟังเสียงสโลว์ ไอ้ฟังเสียงสแครชนะ ไหนฮะ มันไม่เหมือนจริงครับ เห็นไหมฮะ แต่ผมก็ชอบใช้ ไอ้ชอบใช้โปรแกรมนี้มันดีฮะ มันดีกับทุกๆอย่างฮะ แบบมันง่ายฮะ วิธีทำเพลงแดนซ์นะฮะ ส่วน คลิปหน้าผมจะสอนวิธีการใช้โปรแกรม Camtasia แบบทำเป็นคลิปวิดีโอที่ผมลงเอาลง YouTube นั่นแหละฮะ เนี่ยโปรแกรมเนี้ย เนี่ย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 โปรแกรมเนี้ยฮะ เนี่ยที่แต่งคลิปลง YouTube นั่นแหละฮะ ที่ผมทำทำแต่ง อะไรเพลงแดนซ์ที่ผมเอาลง YouTube นั่นแหละฮะ หน้าเดี๋ยวผมจะสอนสอนใช้ครับ อ่า ส่วนวันนี้ผมก็ขอจบการ แคทวิธีการทำเพลงแดนซ์แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ